สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี มือเดียวป้ายแดง ปี สองพันแปด นะครับ รถสภาพสวยมากนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะเสร็จออกมาแต่ละคันนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องรื้อทำความสะอาดใหม่หมดทุกคันนะครับ คันนี้พร้อมขายแล้วครับ ก่อนจะไปชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยเลยครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถข้าราชการชั้นสูงนะครับ รถนายพลนะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ล้อแม็กเดิมออกห้างเลยนะครับ ยางมิชลินดอกหนาๆเลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ สีสวยเงางามรอบคันครับ สีสันรอบคันผมให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หนึ่งจุดแปด อี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะครับ มีม่านหลังเบาะหลังพับได้นะครับ สภาพสวยมากครับ สีสวยเงางามรอบคันครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างเจ้าของอยู่ครบหมดนะครับ สีสวยเงาวิบวับเลยครับ นี่ครับ สีสวยๆเงาๆครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในเลี่ยมกิ๊บเลยครับ สวยสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ ภายในสวยมากครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ พวงมาลัยหุ้มใหม่ครับ เป็นพวงมาลัยมัลติด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับ แอร์ดิจิตอลครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานครับ เป็นไมล์เรืองแสงด้วยนะครับ พรมเดิมทุกชิ้นอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านมากๆครับ สปาทำความสะอาดใหม่หมดครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ อ่ะ มาชมเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ เลี่ยมกริบเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ นี่ครับ เบาะสวยมากครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ ไม่มีสกปรกเลยครับ อ่ะ ม่านหลังใช้งานได้ครบครับ ฝ้าหลังคาไม่มีสกปรกครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังนี่ตึงๆเลยครับ ถังขยะอยู่ครบครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ พรมพื้นสามชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ ที่พักแขน ที่วางแก้วนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เบาะหลังพับได้ครับ อเนกประสงค์สุดๆครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ ทะลุถึงด้านหลังเลยครับ เอาขึ้นก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นเบาะนั่งแล้วครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ อ่ะ มาชมฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ลายไม้ไม่มีลอกล่อนครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ เบาะสวยจริงๆครับ นี่ครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ หัวหมอนสามหัวนี้ปรับระดับได้หมดนะครับ อ่ะ มาชมเบาะหน้ากันบ้างครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกหักครับ ไฟประตูออกครบนะครับ คอนโซลหุ้มใหม่ครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม ภายในสวยกริบครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ นี่ครับ เบาะสวยมากครับ ปีศูนย์แปดแท้ครับ พรมพื้นอยู่ครบหมดครับ มีช่องวางของนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็ห้อยของได้นะครับ อเนกประสงค์ครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ สครับเพจเอาติดตรงรุ่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยครับ ชึ่งเดียวติดครับ เลขไมล์ สองแสนหกหมื่นสองพัน โลครับ รถวิ่งไม่เยอะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลตินะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดนะครับ อ่า เอาเสียงขึ้นเสียงลงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ อ่า ระบบแอร์ใช้งานได้ครบหมดครับ นี่ครับ ปรับอุณหภูมินะครับ เบอร์พัดลมนะครับ แรงลมนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ครบหมดครับ โหมดต่างๆนะครับ นี่ครับ ปรับใช้ได้หมดครับ แอร์หนาวครับ สู้แดดสบายครับคันนี้ ช่องเก็บของไม่มีแตกหักครับ เกียร์ออโต้คลัตช์บันได หัวเกียร์ไม่มีลอกครับ ช่องวางแก้วน้ำไม่มีแตกหักครับ อ่า นี่ครับ เท้าแขนเลื่อนได้ครับ นี่ครับ พักกลางสองชั้นครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ นี่ครับ กระจกแต่งหน้ามีไฟในตัวนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ ไฟสองแผนที่ครับ อ่า ใช้งานได้ครบหมดนะครับ อ่า สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ไฟหลังคาใช้งานได้ครบหมดครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ มีม่านหลังเบาะหลังพับได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ จะมีบานหน้านะครับ ที่บานหน้าที่ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนมอเตอร์ให้ครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย อ่า ด้านขวาใช้งานได้ครบหมดครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดครับ พับข้างนะครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ กุญแจรีโมทเดิมโรงงานครับ ไมล์สองแสนหกครับ หน้าปัดก็จะมีบอกเป็นนาฬิกานะครับ กดที่พวงมาลัยดูได้นะครับ มีนาฬิกาค่าเฉลี่ยนะครับ น้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ เอ วี จี นะครับ อ่า ชั่วโมงการใช้รถจะดูได้ครบหมดเลยนะครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกหักครับ เดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนอยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ กุญแจอยู่ครบทั้งสามชุดเลยนะครับ นี่ครับ กุญแจรีโมทสองนะครับ กุญแจสำรองหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกเบรกกันขโมยนะครับ นี่ครับ number กุญแจยังอยู่ครับ สามารถเอา number ตัวนี้นะครับ ไปเบิกกุญแจได้เวลากุญแจหายนะครับ นี่ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยครับ รถข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดครับ นี่ครับ คู่มือต่างๆ อยู่ครบหมดครับ คู่มือ แอร์แบ็ก นะครับ อยู่ครบหมดครับ นี่ครับ warranty พวก service ต่างๆ ที่เจ้าของเขาให้มานะครับ รับประกัน หนึ่งแสนโลจากโตโยต้านะครับ อยู่ครบหมดนะครับ เรียกได้ว่าครบสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับ กุญแจครบสามดอกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยเดิมนะครับ นี่ครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับผม นี่ครับ คานเดิมสนิทเหรียญบาทครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาท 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 อยู่ครบหมดครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานครับ สติกเกอร์ engine ครับ อยู่ครบหมดครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดครับ นี่ครับ สีแต้มเดิมแน่นๆเลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ พับเบาะเข้าไปนี่ทะลุถึงด้านในเลยนะครับ อเนกประสงค์สุดๆนะครับนี่ครับท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับ ท้ายเดิมสนิทครับนี่ครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบทุกจุดครับ มีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยครับขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ ไม้อัดพรมเดิมอยู่ครบทุกชิ้นครับรถไม่เคยติดแก๊สครับยางอะไหล่แม่แรงไม่เคยใช้งานครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นครับ นี่ครับยางอะไหล่ตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับปีศูนย์แปดเกิดพร้อมรถเลยครับ อ่า สวยเดิมมากๆครับมือเดียวป้ายแดงครับ หนึ่งจุดแปด อี มือเดียวป้ายแดงครับ รถข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับเจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ